ตัวข้าคือซามูไรนักขาย CIPPR ต้องการจะเดินทาง สู่ดินแดนอาทิตย์อุทัยเมืองฮอกไกโดเชแปน ที่แห่งนี้มีตั๋วไปฮอกไกโดให้ข้าหรือไม่
いらっしゃいませ ตั๋วฟรีเรามีเพื่อเธอคนดีซามูไรนักขาย CIPPR ถ้าขอเพียงท่าน ร่วมทำดียิ่งใหญ่กับ CI ข้าพร้อม มอบตั๋วให้ท่านไปฮอกไกโด Japan รับ2ที่เลยไหมคะ
ตัวข้าคือซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ต้องการเดินทางเพียงลำพังเท่านั้น
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ก็บนได้อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ รู้หรือไม่ Special Trip กับ CI หากไปสองที่กับคนรู้ใจแสนสุขใจเหนือใดจะปอง
กล้าหาญมากที่กล้าชี้แนะข้า ท่านลองบอกสิว่า ข้าไปทริปนี้จะสุขใจจากสิ่งใดบ้าง
เชิญท่านรับชมรับฟัง
สนุกมากเลยครับสำหรับ CI Trip รอบนี้ไม่ให้เสียชื่อ CI แน่นอนนะครับ
โอ้โหเราไม่เคยคิดแล้วว่าฉงชิ่งเนี่ยที่ CI เขาจะจัดเนี่ยได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ
การจัดงานเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็ดีมากนะครับ
ประทับใจจริงๆว้าวกว่าที่เราคิดนะคะ สิ่งที่ชอบใช่ไหมคะ ครั้งนี้ก็คือการต้อนรับของงานกาล่านะคะ รู้สึกว่าทางทีมงานเนี่ยมีความตั้งใจมีความพิถีพิถัน แล้วก็เลือกสิ่งที่ที่สุดมาต้อนรับนักขายเมือง CI ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าผมก็ติดไปใส่ทุกครั้งนะครับ แล้วก็เกิดความประทับใจที่หลากหลายทั้งบรรยากาศอาหารสถานที่ แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่บริษัทจัดให้
จะบอกเลยว่าประทับใจนะครับ โดยส่วนตัวไม่รู้เป็นอะไรนะ ประทับใจ CI ใช่ครับรู้สึกว่าการจัดงานเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็ดีมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่พักอาหารหรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับ
โอ้โหจัดให้เราเต็มมาก
โอ้โห เห็นอย่างนี้แล้วข้าอยากไปเมืองฮอกไกโดตั้งแต่ตอนนี้เลย
แต่ทริปเที่ยวฟรีดูแลดีถึงเพียงนี้ ท่านต้องไปกับคนรู้ใจ ชวนกันไปยกสำนัก
จะเชิญชวนทุกคนนะครับให้อย่าลืมผลิตภัณฑ์ขาย CI มาด้วยนะครับ
ต้องมาเองนะครับ และทุกๆทริปนะครับ2 CI บอกเลยว่าน้องๆทุกคนห้ามพลาดมากๆเลยครับ
คราวที่แล้วท่านพลาดไปแต่คราวหน้าต้องไม่พลาดนะครับ
ขอเชิญชวนนะคะสำหรับทริปต่อไป ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องสนุกสนานมากกว่าเดิม แต่เราก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆที่ยังไม่เคยคิดที่จะมาร่วมสนุกกับ CI นะคะ คุณจะประทับใจกับประสบการณ์ที่ เงินซื้อไม่ได้ค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ พบกันค่ะ
สำคัญที่ยิ่งครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหน CI ต้องมีพวกเราครับผม และเจอกันในทุกที่ที่มี CI ท้าทายพวกเรา เย้
อย่าลืมความตั้งใจแรก เมื่อลงมือทำย่อมสำเร็จ เพียงอึดใจ เส้นชัยรออยู่ไม่ไกล
คว้าตั๋วไปฮอกไกโดจาก CI 2ที่นั่ง
เอาให้ได้
หากข้างกายท่านไม่มีผู้ใดข้าขอไปด้วยนะ